เลยเป็นแผลที่หัวเข่าเลย
ไหน พ่อดูหน่อยสิลูก โห ถลอกแค่นิดเดียวเองอะดูที่ทายาถ้าน่ากลัวจะแดงไปหมดเลย
อ้าว
จำที่แม่พี่พูดไม่ได้เหรอพา เด็กเวลาหัดเดินเนี่ยเขาก็ต้องมีล้มบ้างเป็นธรรมดาแหละ ต้องให้เขาหัดเรียนรู้ว่าชีวิตมันมีอุปสรรคให้เขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา
เพียงหายละ
นะไอพ่อเป่าให้ไอพ่อเป่าเสกมนต์ นะ หายแล้วไม่เป็นไรนะเราเป็นลูกทหารนะแก้วนะ
จากเด็กเริ่มหัดคลานจนก้าวเดิน พ่อจับประคองฉัน จนมั่นใจ โอบอุ้มด้วยรักให้ฟักฟูอย่างชิดใกล้อีกทั้งยังสั่งสอนจนฉันมีวันนี้ ด้วยรักอันยิ่งใหญ่
หน้าตาดีแบบนี้ซื้อไหมพรมสงสัยเป็นตุ๊ดแง่เลยอะ
แกรู้ได้ไงว่าเป็นตุ๊ด
เอ้าก็เธอไม่เห็นเขาซื้อไหมพรมไปถักเหรอ หรือว่ามัวแต่ตะลึง
นี่ ว่าไงพาสุรี เมื่อไหร่ลูกถึงจะเอาตำแหน่งคุณหญิงมาให้แม่ชื่นใจสักทีล่ะฮะ รู้ไหมว่าแม่แพรลูกคุณสมรนั่นนะ เขาแต่งงานที่หลังลูกด้วยซ้ำไป แต่จู่ๆนะสามีเขาอะได้เป็นรัฐมนตรีเขาก็เลยได้เป็นคุณหญิงสบายใจไปเฉิบเลยล่ะ
ได้แบบนั้นน่ะหนูไม่เอาหรอกค่ะ หนูต้องได้เพราะว่ามีผลงานที่ทุกคนยอมรับ
แต่แม่ก็ไม่เข้าใจเลยนะ ว่าทำไมลูกถึงเลือกนายคนนั้นน่ะ มาเป็นสามี
คุณแม่คะเราตกลงกันแล้วไงคะว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้อีก
ไม่พูดได้ยังไง วันก่อนน่ะ แม่เจอคุณเมธานีเขาโดยบังเอิญ จริงๆนะ แล้วรู้ไหมว่าตอนเนี้ย เขาเป็นทูตประจำอยู่ที่สเปน แล้วก็หย่าหมาดๆเลยล่ะ เป็นพ่อม่ายเนื้อหอมใช่ไหม และที่สำคัญรู้ไหมว่าเขาอะยังมีใจกับลูกอยู่นะ
คุณแม่รู้ได้ไงคะเขาบอกคุณแม่เหรอคะ
ก็ต้องรู้สิแค่ดูตาก็รู้แล้วว่าเขาคิดอะไร
งั้นคุณแม่ก็ดูตาผมสิครับ ว่าผมคิดอะไรอยู่
นี่เดี๋ยวหาสุรี พอดีแม่เพิ่งนึกได้นะแม่มีนัดนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูเครื่องเพชรกับคุณหญิงอ้อเขาชั้นบน
คุณแม่ค่ะเพิ่งคุยกันแป๊บเดียวเองอะอยู่ก่อนสิคะ
ไปแม่ไปก่อนดีกว่านะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ตายแล้ว พูดจาหยาบคาย บอกตั้งกี่ครั้งกี่หนละว่า อยู่ต่อหน้าสาธารณชนห้ามเรียกยายไง
สวัสดีค่ะคุณป้า
ค่อยรื่นหูหน่อย มาให้ป้ากอดสักหน่อย ชื่นใจ จ้ะ
เจอกันนะคะคุณแม่
งั้นแม่ไปก่อนนะ ไปนะไปนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พาสุรี
คะ
อะไรจำฉันไม่ได้เหรอพาสุรีนี่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
อ๋อดารินี ตายแล้วไม่เจอกันตั้งกี่ปีเนี่ยยังสวยไม่ส่างเลยนะ
แหมนี่ไม่ต้องมาชมฉันหรอกนะ
นี่ฉันพาครอบครัวมาช้อปปิ้งจ้ะจะหาชุดไปงานวันเกิดท่านรัฐมนตรีน่ะ นี่ลูกสาวนะชื่อน้องจอย
สวัสดีค่ะ
จ้ะ แล้วก็สามีฉันจ้ะคุณสุขทวีปกำลังจะไปเป็นทูตประจำที่สวิสนะ
อ๋อยินดีด้วยนะคะ
ยังครับ กำลังเสนอชื่ออยู่ครับ
เนี่ยลูกอ่ำนะแกก็คอยเป็นห่วงฉันนะต้องไปรับไปส่งแกที่โรงเรียนทุกวัน ก็เลยมาขอซื้อรถน่ะ เนี่ยตั้งใจจะซื้อรถให้แกสักคันนะเผื่อจะได้ขับไปไหนต่อไหนเนอะ
งั้นก็ไม่รบกวนดีกว่านะตามสบายจ้ะ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว นี่นามบัตร มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ
อ๋อนี่ยังช่วยงานสมาคมอยู่อีกเหรอ เจ้าตำแหน่งคุณหญิงแล้วไง
ก็คงจะไม่นานนี้แหละ
อ๋อนี่จะนำบัตรฉัน ถ้าเกิดอยากจะพักโรงแรมไหนในเครือเนี่ยก็บอกได้เลยนะกริ้งเดียวรับรองได้เรื่อง
ขอบใจจ้ะ แล้วเจอกัน
งั้นไปแล้วนะ ไป
ตาย ลูกอยากได้อะไรก็ซื้อให้หมด เลี้ยงลูกตามใจกันขนาดนี้เดี๋ยวก็เสียคนหรอก จอย ดูไว้นะลูก
ค่ะ ทำเป็นครอบครัวอบอุ่นมาช้อปปิ้งกันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก แต่จริงๆแล้วนะรักแต่ตัวเองแหละทำแต่งานที่ได้หน้าได้ตาลูกผัวจะเป็นยังไงก็ช่าง นี่อ่านต่อไปอย่ามีเมียอย่างนี้นะลูก
ครับ
ยังไม่ได้ครึ่งของแม่เลย
ครับแม่
ครับขอร้องนะครับอย่ามีเรื่องอะไรครับคุณรู้ไหมว่าลูกใคร โอ้ยป่านนี้ไม่รู้อีกว่าลูกใครสงสัยพ่อแม่ไม่รักว่ะใจเย็นครับใจเย็นครับคุณใจเย็นครับ เราค่อยๆพูดจากันครับ ค่อยๆพูดกันครับ
นี่ช่างมันเถอะ ลินดาอยากไปต่อที่อื่นแล้วอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะมึงฝากไว้ก่อน
อย่านะครับผมว่าเชิญข้างในก่อนดีกว่าครับเชิญครับเชิญครับ
แล้วอย่าลืมเอาคืนนะเว้ย
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
อ่านน่ะชอบมีเรื่อง
ก็เพราะใครอ่ะก็เพราะลิดาแหละชอบให้มันมอง
มองอะไร ซอยไหวเนี่ย มีอะไรเหรอ
ลูกเพื่อนแม่
แล้วไง
อันว่าเขาจะกลับบ้านนะ
แล้วเขาเกี่ยวอะไรกับเรา
โอเค
เขามาเอาแบบนี้กลับบ้านไม่ไหวแน่
นี่แต่ลิดาจะไปเที่ยวต่อนะ
มึงขอให้สนุก